ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอคะตึ้มอ่ะ ไปไป no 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 ไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่นค่ะ หนูจะ หนูจะไปไหนหนู หนูจะไปไหน ไปหา ไปหาใคร หาพ่อหาแม่ เคาะประตูก่อนนะ
ใจเจ็บมาเร็ว
ดูดูดู
พ่อจ๋า
อืม
ไปลูก พ่อ จ๋า
เคาะ
ไปแล้ว
เคาะประตูก่อน
พ่อ แม่จ๋า แม่
มีแต่พ่อยังไม่นอน เบาๆนะ เบาๆนะ
น้ำ น้ำน้ำ
เดี๋ยววันนี้แม่มีสองงานหนูไป หนูจะไปเที่ยวเหรอ พลอย หนูจะไปเที่ยวเหรอคะ โอเค ตามก่อนนะ เจอกันตอนเย็นนะคะ โอเคไหม โอเคไหม โอเค
เอามา
ไปเตรียมตัวนะไปอาบน้ำนะคะ
จุ๊บพ่อแล้วก็
จุ๊บอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บ
พ่อแล้วก็ลงมา
เอามาน้องพลอยมาจุ๊บหน่อย
จุ๊บพ่อก่อน
พลอยมาจุ๊บหน่อย
จุ๊บแล้วก็ลงมาโน่นโน่นโน่นมาเล่นตรงนี้ก็ได้ไม่เล่นไม่เล่น เนี่ยลงมา
ขึ้นไปแบบนั้นไม่ได้
อย่าขึ้นมา ไม่เลียวตีนี่
เป็นมะขอของดีเนอะ
ไปลงไป
ไปไป ไปแล้ว
มันจะตก
ไปไปไปมามามันจะตก
มันจะตกนะ
ครับมันจะตกนั่นแหละ
ห้ามขึ้นนะคะ
มาน้องพลอยจุ๊บก่อน
จุ๊บพ่อก่อน
ไม่คือพ่อ พ่อหน่อย
เออเห็นไหมน้องเพชรบอกจุ๊บพ่อหน่อย
พ่อตรวจ
ไปแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมา
ไปเตรียมตัวลงไปอาบน้ำไป
อาบน้ำไปเที่ยวกัน
ไม่
เอา
เฮ้ย
ไม่
ไม่ได้ ไปไปน้องเพชรน้องเพชรลงไปนี่กัน
โอเคนะ
บ๊ายบายพ่อ
พ่อจ๋ามา
ตอน ตอนเย็นเจอกัน
ตอนเย็นเจอกันบอกว่าหนูหนูไปเที่ยวก่อนนะ
ที่ก่อนนะ
จ้าพรุ่งนี้เอ้ยเย็นเย็นเจอกัน
ก็นี่ก็จะรอกันทำไมพอคือคือคือโดนแจง
อีหยัง
อี
ฟังไม่ชัดเลย
ไม่เจ็บหรอก
อ๋อไม่เจ็บตรงไหน
ไปไปเตรียมตัวไปเที่ยวไหนบ้าง
โอ๊ย ไป
ทำไม
บอกพ่อไปดูปลา
หนูไปไหนบ้าง
ไปดูปลา
ไปอยู่ตายเหรอ
ไปกินไอศครีม
ไปกินไอติม
อ่า
โอเค
โอเคไหม
เที่ยวให้สนุกนะคะ โอเคไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
ของพ่อ
ตื่น
แต่แต่
จ้า
น้องเพชรทำ
ตื่นมาเดินขึ้นมาเลย
อืม
แต่
จ้า
น้องเพชรทำ
โอ้ยอย่าทำเลยพี่พลอยจะลูกไม่ใช่เพชรพี่พลอยพี่พลอยทำ
รอยของพ่อนะ
อ๋อของพ่อของแม่นะ อย่าทำนะมันจะ ตกใส่ตีนเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะแตกเลยเลือดออกเลย
น้องเพชรไม่ต้องเลือดออกเลย
เอ๊ะยายกลัวยายไม่ทำเอาไปเก็บไว้เลยเอาไปเก็บไว้เลยค่ะเอาไปเก็บไว้เลยค่ะเอาไปเก็บไว้